โอเค ไปเลยครับลุย
Go
พี่ปิดเสียงเหรอหรือว่าเปิด
เปิดแล้ว มาแล้วครับ
เฮ้ยอโด ยากินี่ ปั๊บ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 
เฮ้ย พวกเขาเยอะว่ะ
เฮ้ยสวยว่ะ
พวกเขาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย พวกเขาเยอะเหมือนกัน ห่างหายกันไปนานครับผม
อุ้ยอุ้ย
วันนี้ขอ
ตีใครเหรอ
พากเสียง หน่อยนะครับ ไม่หมุนว่ะ ไม่หมุนว่ะ โอ้ย เฮ้ย ระวัง
เอาใคร
ได้หมดครับ หวดไก่ก่อนดีครับ จังหวะนี้กองแต้มก่อน กองสกอร์ไว้ก่อน ช่วงนี้เขาชอบหลอยปั้นเรา โอ้ย หมอโดนหลอยว่ะ หมอโดนหลอยว่ะ บาซี่เหรอ เฮ้ยบาซี่โดนแรงนะ
บาที่อื่นว่ะ
ฮัลโหล บาซี่โดนแรงเปล่า
เอาผมตี
บาซี่โดนแรงเปล่า
มันกัน
เฮ้ย ปั้นเลย ปั้นก่อน
ไปเลยเหรอ
ปั้นสิครับ จังหวะนี้ เฮ้ย ทำไมผมตีแรงจังวะ อ๋อ เปล่า เมื่อกี้ไม่มีอะไร เฮ้ย เดอะบอสเขาใส่นี่นะ เขาใส่คุมเดือนด้วย บาซี่เลย บาซี่ mark หน่อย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 
มันเจาะกรอบแล้ว แม่งเอ้ยไม่มีไอ้นั่นเลย
ได้อยู่ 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 เบียร์ เห็นไหมเร็ว
ตายว่ะ
skill เร็วไหม
เฮ้ยเรียนอยู่มันสวยมันสวยอยู่
เออ เออ เอา
เกิดหน้ามองว่ะเอ้ยหน้า
เฮ้ย เขาแดนหนีแล้ว เขาแดนหนีแล้ว เราไม่ตามก็ได้ วอชเชลในบ้านครับ ในบ้านหัดถุยน่าจะ เอ้ย หัดถุยอยู่นี่นี่หว่า เฮ้ย บาซี่ บาซี่ บาซี่ครับ จังหวะนี้ บาซี่อย่างเดียว จังหวะนี้บาซี่นอนแล้วครับ จังหวะนี้บาซี่นอนแล้วนะ ฮะ เมื่อวานนี้อย่างเหี้ยม
พัดแย่งผมอ่ะ
เมื่อวานนี้อย่างเหี้ยม
พัดแย่งผม
เอาเลย โทษครับ เอาแตกนะเงี้ยแตกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตกนะ อุ้ย
กูตีใครไม่ตาย ฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ย ใช่เปล่า เคลียร์โทษเลยนะ
เอ้ย
ตัวไหนดี
รู้สึกว่าจังเลยบีดตรงนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า จังหวะนี้ต้องปั้นเสร็จแล้วตามด้วยบาซี่เอ้ยทำไมบาซี่เมื่อวานไม่แทงเหมือนเมื่อวานเลยวะ ยาหมดเหรอ เอาใช่ป่ะตอนนี้ได้เลย ใส่เลยนะ อึ๊บ นอน
เลี่ยงไปดิ ทับไทย
ได้ครับ
เดิน พอติดแล้วโอ้โหจะรวมทำไม
โดนอัน damage อึ๊บ เฮ้ยบาซี่เขารอสหายอยู่ เราต้องไป
หมอ
ซาบาลาเฮยกับหมอเขาบาบเขาให้นอนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอรอบหน้านะบาซี่นะครับ ตัวไหนดี ไก่ก่อน
บักอยู่
แต้ม เฮ้ยเราจะโดนนำปะเนี่ย
เอาไปไหม
เฮ้ยบาซี่หมออีกแล้วหมออีกแล้วไม่แดงไม่สู้เลยไม่แดงไม่สู้เลยไม่แดงไม่สู้เลย ไม่แดงไม่สู้เลย เฮ้ยปั้นก่อนผมปั้นก่อนนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพวกหลอยปั้นอีกแล้วดูนู่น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  ของจริงหัดถุยของจริง ของจริง นายแม่งของจริง ยังไงดีคนนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะวินวอล์กหนีอ๋อไม่หนีโอเค เฮ้ยโดนเขานำแต้มอ่ะเฮ้ย
เอาไง
เฮ้ย
เอาไง
เอาไงล่ะครับก็ชนสิครับรออะไรจังหวะนี้
เอาตัวอะไรก่อน
ได้หมดครับ ตีเลยผมตีตาม ได้ครับบาซี่ปะล่ะบาซี่ปะล่ะ บาซี่ปะล่ะจังหวะนี้บาซี่ปะล่ะครับ
บัสซี่มันน่านั่นว่ะ นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งก่อน
ได้
เล่นนินก่อนอย่างเดียวพี่
ได้ ได้ครับได้ ได้ แตกครับใครฮิมุระเหรอ ผมได้หมดนะ
เอานี่ไหม
ได้หมด ตอนนี้ใส่ธนูเลยวะ โจมเหรอ
มึงแค้นอะไรกูเนี่ย
โอเคยังอยู่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนหลอยหมอผมเฉยอะ
นั่งป่านว่ะเฮ้ยนั่งป่านค้างหรือเปล่า
ของเจ๊งของเจ๊ง แตกเฮ้ยเอา
ล่วงว่ะ
แตก
ขอบคุณครับ เดี๋ยวหมอเกิดนี่อ่ะไม่ต้องนี่ดีกว่า ชิดขอบเดซินี่มันจะตี
เฮ้ยพวกตุ๋ยปั้นเปล่าวะ
เฮ้ยแม่งเอ้ยค้างอีกเยอะ ค้างฮัลโหล
ซับไตซับไต เฮ้ยฮิมุระเคน ชื่อเรื่องตัวการ์ตูนอะไรนะเนี่ยผมจำไม่ได้
เฮ้ยวิ่งแล้ว
ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ เอาพวกบ้านอ่ะ เฮ้ยโอ้โหซับไทยวิ่งมา
มา
ซับไทยวิ่งมาซับไทยวิ่งมาจังหวะนี้ ของจริง บึ๊บ เขาวิ่งออกมาแล้ว บาซี่เหรอ ได้มาดิ
อีกไม่ทัน
โอ้ย 7,000เนี่ยก็บาซี่ก็ตีหมอผมอยู่เนี่ยบาซี่ก็ตีหมอผมอยู่เนี่ยก็บาซี่ไปดิ
ปั้นไหม เออก็ บาตี้บาตี้
ก็บาซี่ไปดิ เฮ้ยมีนักย่องเบา มีนักย่องเบาครับ อุ้ยตัวนี้เร็ว
เอ้ยเอ้ยนี่ไง
นายพรานล่าสัตว์ บัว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  แตกนะ อุ้ยไม่แตกอ่ะของเจ๊ง
อุ้ยไม่แตกว่ะ
ของเจ๊งใส่ธนูแล้ววะ เอาอีกแล้วธนูโจมอีกแล้ว
อุ้ย5,000ครับ
เอาสิครับรอจังหวะนี้รัวรัวรัวไปดิครับ
น้อง
silver bullet ปาบปาบปาบ โอเค
เลส
โอเคได้ โอเคเปลี่ยนธนู ลุย บากเขาให้ไปดิบากเขาให้ไปดิเฮ้ยจังหวะนี้ปั้นก่อนดีกว่า ไหวเปล่าเบียร์
ไม่เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
เริ่มจะไม่ไหวแล้วดูยานายสิเนี่ยโอ้โหเลือดไม่ลดเลย ของจริง ผมกำลังไปผมกำลังไป มาแล้วบาซี่เปล่าโอเคบูลานะโอเค
ถึงแล้ว
แตก
เหลือตายแล้วปาร์ตี้
บาซี่6,000แล้วนะ บาซี่โอเคบาซี่ล่วง
ล่วงไปดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย บิ๊กดัดดี้ฟิวเจอร์ ไม่เจอกันนานนะวิ่งเหมือนเดิม ยูฮู เร็ววิ่งจงกรมหน่อยครับเร็ว ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหตีหมุนไม่โดนเลย อุ้ยทับท้ายก่อนดีกว่า
รวมปั๊บ
เดซินี่ อุ้ย หมอบาซี่
ปั้นกับแม่พัด
ได้ครับได้ ได้สิครับจังหวะนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ตีไปก่อนนะ ได้เลยครับ โอเค
ซับไปคุณหมอคุยแล้ว
<laughs>
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยหมอบาซี่อีกแล้ว หมอบาซี่อยู่ที่ไหนบาซี่อยู่ที่นั่นนะครับ แต่บาซี่ไปไหนวะ บาซี่หาย
คิวนะ
ขักถุยมาแวว ได้ครับได้เอาเลยเปล่า เอาเลยเปล่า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 ขากถุยกันก็ได้นะ
หนีแล้ว
ขากถุยกันก็ได้นะ เอาเลยเปล่าครับ
เอาเลย
เดดช็อตมาแล้วจังหวะนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับซับไทย
ลวง
งงอีกแล้วสลับยังวะอ๋อ ปวดหัว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูนู้นดูนู้น นู่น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  บาบรวมเลย
หลบเก่ง
บาซี่บาซี่บาซี่
เอาเหรอ
บาซี่ได้เดี๋ยวเห็นบาซี่ก็ต้องเห็นหมอครับ 100% เพราะฉะนั้นขอหมอก่อนเลย ตัวไหนก่อน
ไม่เอาบักหักถูกไหมหักเยอะสิ
ได้สิครับได้สิครับเบียร์ ได้สิครับ ได้สิครับ รวมต่อครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องรวมต่อเท่านั้นครับ
อุ้ยหลบ ติดหลบ
อ้าวอย่างนี้หลบร้อยหลบร้อยหลบร้อยแตกหลบร้อยแตกนะหลบร้อยแตกนะ ล่วง ปั้นเลยปั้นเลยจังหวะนี้ปั้นก่อนเลย
ลวงอย่างเดียว ใส่ตัวตอนแล้วกู
ได้สิครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบาซี่รอแดงบาซี่รอแดง เอ้ยเอ้ยบาซี่รอแดง
อุ้ย 6,000
บาซี่รอแดง บาซี่เหรอ
เอาไง
ได้สิครับได้ป้อมดีครับจังหวะนี้
ออกมาออกมา
หมอมาก็ต้องหมอสิครับ นายจะอย่าเดินหมอลึกเกินไปสิอย่าเดินหมอลึกเกินไปสิ ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยเบียร์ค้างปะเนี่ย
เฮ้ย บอสติดออกว่ะ
ไม่เป็นไร เฮ้ยพวกเพียบเลยพวกเพียบเลยพวกเพียบเลย เฮ้ย ธนูอะไรวะ ไม่หมุนอีกละ ออกมาออกมา
หลบหลบมาออกมาออกหน้าวง
มาออกมาก่อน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 
ออกมาออกมา
เฮ้ยบาซี่สวัสดีครับ สวัสดีครับบาซี่ คนไหนขากเหรอได้ได้ครับจังหวะนี้ได้ได้ได้สิครับ ได้ ได้โดนอันขี้เอ้ยได้อัน damage แตก โบก ขออภัยครับท่านผู้ชม แตก แตก
เฮ้ยถอดเสื้อว่ะเฮ้ยถอดเสื้อถอดเสื้อ
จังหวะนี้บาซี่แตก ของจริงของจริงนายแม่งของจริง
ถอดเสื้อก็โดน
ของจริง
เดสทินี่
ได้ครับ ได้สิครับ
เฮ้ยเหลืออีก 200 แต้มว่ะ มันจะนำแล้วเนี่ย
ไม่นะ
ตีปั้น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอเคลียร์คนนี้ก่อน
อ่ะไม่ใช่
คนนี้ แล้วก็คนนี้ นิมุระครับสวัสดีครับ เหมือนเดิมเนาะ ปึ๊บโอเค บาซี่ครับ
เฮ้ยเหลืออีก กี่นาทีวะเอาที่มันไอ้นั่นน่ะ แม่ทัพดีกว่า
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงขอบาซี่แป๊บเดียว โอเคเรียบร้อยมาแม่ทัพนะ สวัสดีครับท่านแม่ทัพ บาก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  บากนะครับ อันครับโดนอัน
ล่วง
โดนครับผม บาซี่ต่อเลยครับ
เรายังไม่นำว่ะ
ไม่เป็นไรเขามีตัว ไอ้นี่ทำแต้มอยู่เขามีตัวทำแต้มอยู่เราก็เข้าใจเราเข้าใจ เผลอหันหลังไปเขาตีไก่หรือเปล่า
หนี หนี
เขาตีปั้นหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้น แบบนี้ครับประมาณนี้นะประมาณนี้ สวัสดีครับ ฮึบ ฮึบ สวัสดีครับ อึ๊บ อึ๊บ อุ้ยตีไม่เข้าแวว ตีไม่เข้าแววตีไม่เข้าแวว ตีไม่เข้าผมก็ไม่ตีสิครับรออะไรล่ะครับเดี๋ยวแต้มไม่นำครับ ลุยครับลุย
ไป ทีมละ
ขอบคุณครับที่ชุบชีวิตหมอมาให้ตีนะ เฮ้ยให้แม่ทัพมาแม่ทัพก่อน นู่น รวม ลวก
เอาใคร
ได้หมด
บาที่
นี่ก็ได้ แล้วก็ปั้นเอ้ยซับไทยก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวก็ปั้นเลย เฮ้ย รีบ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 ตีรีบตีรีบตีรีบตีปั้นก่อน ปั้นก่อนปั้นก่อน มันไม่ตายมันไม่ตายปั้นก่อน ปั้นเลยโอเคขอยอดโอ้โห
แพ้ว่ะ
เกือบไปแล้วแต่มันเกิน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เจอกัน
รอลงเกียร์โทษ
We never be enough. We're always standing too.